สวัสดีครับ ตกปลากับ ที เค พี นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เรามาตกปลากันที่แม่น้ำน้อยนะครับ หมายที่มานะครับ วันนี้นะครับจะเป็นหมายปิด ซึ่ง ผมได้รับคำเชิญชวนจากน้องในซอยนะครับ ให้มานะครับ เป็นที่ ที่อยู่แถวบางไทรนะครับผม อ่า วันนี้ที่มานะครับ น้ำกำลังสวยเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ อ่า เดี๋ยวให้น้องเขาแพนดูนะครับ อ่า บรรยากาศดีนะครับผม สถานที่นี้นะครับ เมื่อก่อนเคยเป็น ที่ปฏิบัติธรรมมาก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า อ่า มันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าตอนนี้ บ่ายสองครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอเวลาเตรียมตัวนะครับผม ในการเตรียมอุปกรณ์ แล้วก็เราจะดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ แรกๆตั้งใจว่าจะมาตีเหยื่อปลอม แต่เนื่องด้วยว่า อ่า ริมฝั่ง ไม่อำนวยเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตกหน้าดินนะครับ อ่า เดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ไม่ใช่เมื่อกี้คันกระตุกเลยอ่ะ ถ้าเป็นภาษาหนังสือตกปลาสมัยก่อนก็คันโค้งคำนับ
ทำไมคันพวกนั้นทำไมอ่ะ
สมัยก่อนเนี่ยคันโค้ง โหเรือมาพอดีด้วยเนาะตื่นพอดีเลย
แล้วคัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอก่อนรอก่อน
แล้วคัน
ตะกร้อที่ใช้นะครับ เป็นตะกร้อพวงนะครับ ก็จริงๆแล้วตะกร้อเนี่ยที่ใช้ตกปลาแม่น้ำเนี่ย จะแนะนำให้เป็นตะกร้อเชือกมากกว่า อันเนี้ยจะเป็นตะกร้อเขาเรียกว่าเป็นเชือกอีกแบบหนึ่ง นะครับ มันจะเป็นเชือกแดง อันนี้เนี่ยมันจะแข็งมันจะไม่พิ้ว แต่ว่าถ้าถามว่าได้ปลาไหมได้ปลา แต่ว่าเท่าที่ สังเกตดูเนี่ยคือ มันมีโอกาสหลุดสูง แต่ไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะ มันก็ดีตามสถานะหน้างานนะครับ อ่า นะครับผม แล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟม
นี่ครับ
อ่า นี่ อันนี้เราใช้เบ็ดเบอร์อะไรจำได้ไหม
เบอร์เจ็ด
อ่า เบอร์เจ็ดนะ อ่า วันนี้เราใช้เบ็ดเบอร์เจ็ดนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะลงเบอร์เจ็ด เบอร์เก้า ลงสองเบอร์อ่า
อืมเบอร์เจ็ดเบอร์เก้า
ลงเบอร์เจ็ดกับเบอร์เก้า แต่ที่กินหลักๆเลยก็คือเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดเนี่ยจะกินเยอะมากนะครับ ผักตบก็โชคดีอย่างที่บอกก็คือว่ามันมันมันเป็นรอยติดอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งเราอ่ะไม่มี
เทไปฝั่งนู้นหมด
อ่าใช่ วันนี้เราใช้เหยื่ออะไรนะครับก็ เป็นเหยื่อ ผีกระซิบ คือ คือที่ร้านเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเหยื่อ มาถ้าเหยื่อ บางทีเนี่ยมันหมดอายุมันอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไม่เกมคืน ผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้แล้วก็ใส่ถังไว้แล้วก็ผสม ผสมผสมผสมกันแต่ไม่ใส่น้ำนะแล้วผมก็ปิดฝาไว้นะครับพอ มีโอกาสที่ได้มาตกปลาแม่น้ำอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ จะเอามาใช้ก็วันนี้ที่หลักๆก็จะมี จริงๆแล้วก็จะมี มีเลยที่จำได้นะเอาที่จำได้เลยนะก็จะเป็นตีของตีจุบุ นะครับรุ่นสูตรปลาบึกนะครับที่เป็นผงแล้วก็ จะมี เหมยเขียว นะครับไผ่เขียวซูเปอร์แจ็คเนี่ยพวกที่ว่า บางทีเนี่ย มาแล้วอยู่ที่ร้านนานแล้วซองมันจะเป็นเริ่มเป็นเหนียวๆแล้วเนี่ยผมก็จะตัดออกนะครับแล้วก็จะเอาเฉพาะเนื้อข้างใน ไว้นะครับบางทีก็มีนมเกษตรด้วยแล้วก็ วันนี้ที่ใส่เพิ่มเลยก็คือ เป็น ยาฮูอ่ะให้น้องเกียรติได้ยินดูอ่ะยาฮู ยาฮูเป็นมะขวิดนะครับก็จะเอามาสองสูตรจริงๆมีสามสูตรแต่ว่าเอามาแค่สองสูตรเนี่ยก็จะเป็นสูตรสี สีส้มกับสีเขียว อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะวันนี้ เด่นเลยก็คือกลิ่นสองตัวนี้เด่นเด่นขึ้นมาเลย นะครับผมอ่าแล้วก็เนี่ย ถ้าแล้วก็จะมีขนมปังขาวเนี่ยแล้วก็ถ้า ถ้าอันเนี้ยก็คือยังไม่ผสมน้ำมันจะเป็นสีนี้นะครับเนี่ยถ้าไม่ผสมน้ำมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าผสมน้ำแล้วมันจะดำเลย เนี่ยมันจะดำอย่างนี้เลยนะครับอ่า ปั้นก็ผมก็ผสม กะเอาก็คือว่าไม่เหนียวไม่ร่วนจนเกินไปเพราะว่า อ่าการตกปลาแม่น้ำเนี่ยเราต้องดู กระแสน้ำด้วยนะครับว่ามันไหลแรงไหมถ้าไหลแรงก็จะเหนียวหน่อยนึงถ้าไหลไม่แรงก็ค่อยๆผสมไปเรื่อยนะครับตอนแรกๆมาก็จะไม่ค่อยกิน นะครับแต่พอกลิ่นมันเริ่มลงตีบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็เข้าเอง
เรื่อยๆครับ
อ่าไปเรื่อย อันนี้ก็ตีใกล้ตลิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำเหมือนจะเริ่มจะทรงๆหน่อยนึงนะครับ ปั้นเหยื่อก็เหมือนกับปั้นเหยื่อปลาเกตนะครับ อ่า อ่าดูนะครับ ใครรู้วิธีหรือว่าเก่งกว่าก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าอันนี้คือบางคนที่เขาเริ่มตกปลาแม่น้ำใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้นะครับอ่าปั้นลูกไม่ต้องใหญ่ ประมาณสักส้มเขียวหวานย่อมๆนะครับแล้วก็ ใช้โฟมเหน็บ บีบแน่นๆครับ
เนี่ยครับ
ตกปลาแม่น้ำบีบแน่นๆอ่าโอเค นะครับแล้วก็เอาโฟมเหน็บ เหน็บข้าง อ่า นี่ครับ เนี่ยค่อยๆเหน็บไปนะครับ คือถ้าอุปสรรคเยอะ เราก็อาจจะตัดตัวเบ็ดออกอย่างเงี้ยตัวเบ็ดเขาให้มาเนี่ยข้างบนสี่ข้างล่างหนึ่งแต่ว่าถ้ามันเยอะมากเนี่ยเราก็ตัดออกบ้างก็ได้นะครับอาจจะให้มันเหลือข้างบนสองข้างล่างหนึ่งก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ติดสวะ แต่เราโชคดีว่าที่เรามาเนี่ยเรายังไม่เสียเลย นะเรายังไม่เสียเลยแต่ว่าอ่าเต็มที่ก็คือ
ใช่ใช่ยังไม่เสียตะกร้อเลย
ติด พวกเศษ เศษใบไม้เศษอะไรข้างล่างอ่าใช่ใช่ครับ
หญ้าเศษอะไรข้างล่าง เนี่ย
อ่านี่ครับก็จะลูกประมาณนี้นะครับผมอ่า จัดการเลยครับ ที่เดิมที่เดิม สวยงาม บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเก้านาทีนะครับเราได้ปลาหนึ่งตัวนะครับเป็น ปลานะครับ ไซส์ประมาณสักเจ็ดขีดได้นะครับ เกียรติเขา ตีเหยื่อ ปิดเบรกให้แน่นนะ ปิดเบรกก่อนนะ คันวินเทจผมมีการเคลื่อนไหวอีกแล้ว ปลายคันกระตุกอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเป็นรีสอร์ท สีสันสวยงามเลยน่าพักเหมือนกัน
อยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับ หางนกยุง เขาเรียกปลาอะไรครับ
ตะโกก
นักเรียนอ่า ตะโกกใสสวยเลยหนึ่งตัว
ตะโกก
โกก ครับหนึ่งตัว
อ่านี่ตะโกนะนี่นี่ปากกาตัวแรกนะฮะ
อันนี้ไซส์ประมาณสักเจ็ดแปดขีดเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวอยู่ด้วยกัน ตะโกกทำอะไรอร่อยครับ
ต้มยำ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ทอดเหรอ
ทอดก็ได้ต้มยำก็ได้
ไม่ได้กินปลาแนวนี้นานนะครับปกติจะกินแต่ปลาช่อนครับผม ไม่ไม่ได้ฐานะดีนะคือชอบตีเหยื่อปลอมเฉย
โอเคเนาะเดี๋ยวไว้ไว้ดูผลงานต่อเนาะ
โอเคครับ ครับ ก็สั่งเครื่องแกงไว้แล้วนะครับ สำหรับนกกระเหว่าตัวนี้ไม่น่าจะรอดนะครับเสร็จแน่ เสียงดีด้วยเนี่ยบรรยากาศไม่ได้เป็นป่าไอ้ที่ป่องเห็นอยู่นั้นไม่ใช่ ไม่ใช่วัดวาอารามนะครับอันนั้นเป็นเป็นเตาเผาอิฐ นะครับ เป็นเตาเผาอิฐอ่า แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าเขายังใช้อยู่หรือเปล่านะ ร่มรื่นมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอชมผลงานต่อ ใจเย็นสิ เอาละครับ มาอีกตัวแล้วโดยน้องสมเกียรตินะครับโอ้โห เอ้ยเดินข้ามมาเลยเดี๋ยวติด เรือมาพอดี
ไม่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 
ไม่คืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดตอนเอาขึ้นเนี่ย
อ้าว
ผักตบทั้งนั้นเลย
นะคะ
เออทำไมต้องให้ลูกผมสอนนะครับคุณสมเกียรติ อย่าให้สายย่อนดิครับตกปลาครับ โอเค อ่ะโอเคครับไปเลยอุ้ย
โอเค
ว่าไง นะครับปลาอะไรเอ่ย
ไป
อย่าให้ติดต่อนะครับอย่าให้ติดต่อนะครับอ่า
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ตอตอตรงนู้นมีตอ บังคับหน่อยครับ โอเค
พ่อปลาอะไรอ่ะ
เอาต่อแล้วนั่นไง เดินย้อน เอาหลุดแล้วลูกวัด
เฮ้ย
ปากกาครับผม โอเค
ใช่เหรอปลากาเหรอ
ครับ ปากกาบายสมเกียรตินะครับผม ใจเย็นครับใจเย็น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 
เมื่อกี้ปลากาอะไรตั้ม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ครับ ผักตบไม่เอานะ นั่นไง ดึง ดึง ครับไม่ได้เอาสวิงมาด้วยนะครับ
เรียบร้อย
ไม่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 เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน อ่ะ นะครับ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสายมาสายสายสาย โอ้ตัวใหญ่ครับ
บักเอฟ
ไซโลนะครับตัวนี้สวยงาม นะครับอ่ะชูหน่อยชูหน่อย เอ๊สวยงามครับนี่น้ำ น้ำนิ่งนะครับน้ำนิ่งแล้วก็คือน้ำตายแล้วนะครับผมผักตบเริ่ม เริ่มจะพัดเข้ามาหาเราแล้วเดี๋ยวเราก็ควรจะต้องปิดคลิปก่อนนะครับ ก่อนเวลาควรแต่ปลาขึ้นตรงนู้นเยอะมาก นะนี่ กัดลูกปลาอยู่นู้นนะครับน่าจะมีพวกกระสูบพวกอะไรแปลกๆให้เราได้ตกนะอ่ะเดี๋ยวผม ครับผมวันนี้ก็ อ่าตอนนี้ก็หกโมงพอดีนะครับ
หกโมง
ตอนนี้น้ำตายแล้วแล้วก็ผักตบถ้าเห็นข้างหลังนะครับก็คือว่าทยอย
ทยอยมาเยอะ
ทยอยปิดปิดเฟส
ใช่ <laughs> ค่อยๆไล่ทีละไล่
ครับ ปิดเฟสแล้วก็คือว่าเราก็คง หมดเวลาของเรานะครับวันนี้ก็
ใช่
ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับเป็นกลุ่ม กลุ่มบิ๊กไบค์นะอ่าชื่อว่า Black Heaven นะครับก็ อ่าเพื่อนเพื่อนนักตกปลา ลองติดตามดูนะครับสถานที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่มาเนี่ยก็โชคดีว่า น้องในซอยก็จะเป็นจะเป็นอยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็ชวนมานะครับเป็นเป็นหมายปิดบอกก่อนว่าเป็นหมายปิดนะครับอืม
อืมอืมเป็นหมายปิด
มีอะไรแนะนำไหม
สำหรับหมายนี้ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อ่าเพราะว่าเป็น
คือ
เป็นเป็นหมายปิดอยู่แล้ว
มันเป็นหมายส่วนตัวด้วย
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ได้ปลาเนี่ยทั้งสิ้นก็คือสามตัว
ครับ
นะครับ ไม่เยอะไม่น้อยเป็นเพราะว่ากว่าเราจะมาถึงเนี่ยก็บ่ายสองครึ่งนะครับตกปลาแม่น้ำแล้วก็สถานที่ที่เราตกเนี่ยอย่างที่บอกคือว่าเราไม่ได้อ่อยไว้เลยไม่มีการอ่อยเป็นเอ่อ
ไม่ได้อ่อยเลย
natural เป็นธรรมชาติสุดๆนะครับก็ ผม happy นะ happy กับที่นี่นะครับก็ ถ้าอนาคตเขาจะเป็นอะไรเนี่ย อ่าจะเป็นร้านอาหารหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทาง ที เค พี ฟิชชิ่ง เนี่ยจะมารายงานเพราะว่าเป็น เป็นกลุ่มที่ใกล้ชิดกับผมนะครับก็เดี๋ยวจะมารายงานมีอะไรเสนอแนะอ่าเพื่อนนักตกปลามือใหม่ที่ อยากจะมาตกแม่น้ำไหม
อยากตกปลาแม่น้ำก็คืออย่างที่บอกครับตะกร้อ
อืม
ตะกร้อเนี่ยใช้เป็น ตะกร้อที่เป็นสายเชือก
อืม
เนาะดีกว่า
ให้มันผิวหน่อย
อ่าให้มันผิวหน่อยนิดนึงแล้วก็ เหยื่อเนี่ย ถ้าจะให้แนะนำคือเป็นเป็นลำ แล้วก็เป็นพวก
อะไรก็ได้
หัวเชื้อมะขวิดนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยอะไรก็ได้ลองไล่ดูครับ
ใช่ใช่ใช่อะไรก็ได้เอาเอาที่เรามั่นใจ
ไม่ยากไม่ยาก
เอาที่เรามั่นใจ
เอาที่ เอาเอาที่เราเขาเรียกอะไรเอาที่เราศรัทธา
อ่าเอาที่เราศรัทธาเอาที่เราเหลืออย่างอย่างอย่างของผมเองเนี่ยผมผมอย่างที่เคยบอกไปเมื่อเมื่อตอนต้นคลิปก็คือว่าของเราเป็นเหยื่อที่ลักษณะว่าหมดอายุเหยื่อหมดอายุแล้วก็มารวมรวมกันไว้
ดีกว่าอืม อืม อ่า
แล้วมีโอกาสที่ได้ใช้ก็ได้ใช้เพราะว่า ถ้าแฟนแฟนแฟน เอฟ ซี หรือว่าเป็นอ่ากลุ่มเพื่อนเพื่อนนักตกปลาที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่เนี่ยกับน้องสมเกียรติอยู่เนี่ยจะรู้ว่า เราอ่ะส่วนใหญ่จะออกไปตกเหยื่อปลอมนะครับผมแต่ว่า
ใช่
อ่าวันนี้เราได้มาตกปลาแม่น้ำนะครับก็อย่างอ่าเป็นหมายปิดมันก็เลยทำให้ ได้ใช้เหยื่อ
อืม
วันนี้เลยได้ใช้เหยื่อแต่เหยื่อผมบอกตรงๆนะ
มี
หมักเป็นปี
<laughs> คือ เอาจริงๆคือเหยื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
อ่า ใช่ครับหมักเป็นปีแล้วก็มีแค่แซมมาก็เป็นมะกรูดเนี่ยกินยังติดมืออยู่เลย
อืม
บอกตรงว่าอ่าวันนี้ ดื่มไปด้วย
อืม
และ ไม่รู้ว่ากลิ่นเครื่องดื่มเนี่ยกับกลิ่นมะกรูดเนี่ย
<laughs> ไม่รู้กลิ่นอันไหนก็ไม่รู้
แม่งแยกไม่ออก อันนี้ก็คือขำๆนะครับก็คือแบบมาจริงๆแล้วจริงๆแล้วช่อง YouTube บอกว่าผมไม่อยากให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากให้มีอ่าเรื่องพวกแอลกอฮอล์เรื่องพวกนี้เพราะว่าเราอยากให้เด็กดูด้วยแต่วันนี้ต้องต้องขอเป็นเครื่องดื่มพิเศษแต่ว่าไม่ได้เยอะ ก็พอพอพอสมควรนะครับ วันนี้เรา ผักตบมาแล้ว
มาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้อยู่ห่างฝั่งประมาณแค่เมตรเดียวนะครับวันนี้ก็เราเราลากันไปเท่านี้ มีอะไรทิ้งท้าย
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีละไม่มีละ
ไม่มีนะ
ก็คือฝากไว้เท่านี้
อ่า
ถ้าใครชอบใครถูกใจ
กดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ถ้าไม่ชอบห้ามกด unlike
อ่า ถ้าไม่ชอบอย่ากดอะไร <laughs> กดไลค์ด้วย
ถ้าไม่ชอบกดไลค์ไป
<laughs> อ่า ถ้าไม่ชอบกดไลค์ไป
อ่า ฝากร้าน ที เค พี ฟิชชิ่ง ครับดอนเมืองอ่า หลังวัดไผ่เขียวนะครับอยู่ปากซอยเวรุสามหกฝากม้าด่วน ม้าด่วนประจำร้าน ที เค พี ก็คือน้องสมเกียรตินี่เองเวลาท่านสั่ง ไม่ว่าท่านจะอยู่กรุงเทพปริมณฑล ไม่เกินนี้นะไม่ใช่อยู่สิงห์บุรีอะไรรุ่นอันนั้นผมส่งไปรษณีย์นะครับส่วนที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการนนทบุรี
<laughs>
รังสิตนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพ
อ่า
น้องสมเกียรติไปส่งถึงมือท่านแน่นอนแล้วก็ไว้ใจได้ครับ สินค้าเสียหายจากการขนส่งเรารับผิดชอบเต็มจำนวนนะครับ ส่วนถ้าส่งไปรษณีย์ก็รับผิดชอบเต็มจำนวนเหมือนกันเพราะเราทำประกันสินค้าทุกชิ้นนะครับ ในกรณีที่สินค้าราคาสูงนะครับผมอ่าวันนี้ลากันไปเท่านี้ขอบคุณที่ติดตาม ตกปลากับ ที เค พี ตอนที่เจ็ดสิบสี่สวัสดีครับ